มาแล้วแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงผีเสื้อเทวดาให้โชคแอดปัญญาหนุ่มตาคลีสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้ผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะก่อนไปรับชมแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางชุดสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขห้าสาม ห้าหนึ่ง แปดสาม ศูนย์หก และก็ศูนย์สามนะคะแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ เราก็ไปดูต่อแนวทางถัดไปกันเลยค่ะซึ่งก็เป็นแนวทาง เลขประทัดนะคะของแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม ซึ่งก็ได้เลขหางประทัดหลักสี่กับหลักหกนะคะแล้วก็ หนึ่งแปดหกนะคะสี่หกแล้วก็หนึ่งแปดหกนะคะถ้าชอบก็ไปหาซื้อ lottery จับจองกันได้นะคะแนวทางเลขประทัดนะคะของแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงนะคะ ชุดต่อไปก็เป็นแนวทางแอดปัญญานะคะแนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้าตัวรองหลักเจ็ดนะคะสองตัวล่างก็ได้แก่ ห้าเจ็ด แปดห้า และก็ห้าเก้านะคะต่อด้วยสองตัวบนนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขสี่เจ็ด แปดหนึ่งและก็เจ็ดแปดนะคะชอบก็แคปเอาไว้ดูกันนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีนะคะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมซึ่งก็ให้วิ่งบนที่หลักห้านะคะชุดฟันธงสามตัวก็ได้แก่สี่ห้าหก สี่หกห้า ห้าสี่หก ห้าหกสี่ หกสี่ห้า และก็ หกห้าสี่นะคะต่อด้วยชุดรองก็ได้แก่ตัวเลข ห้าแปดสาม เจ็ดหกห้า และก็ แปดห้าสองนะคะต่อด้วยตัวเบิ้ลก็ได้แก่ ห้าสี่ห้า ห้าหกห้า ห้าแปดห้า และก็ ห้าศูนย์ห้านะคะแนวทางหนุ่มตาคลีนะคะวิ่งบนที่หลักห้านะคะคุณผู้ชมแนวทางสิบหกธันวาคมนะคะชอบก็จดเอาไว้ดูกันนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะคุณผู้ชมแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ